เดี๋ยวให้
โชคขอลาภกับ
คุณยายเจ้าของที่แกเป็นคนมา
อ๋อเป็นคนขอ
อ๋อ
จุดธูป
คุณยายเมื่อกี้เนาะวัยแปดสิบสามปีเนาะ
ครับ
ค่ะ มาขอโชคตรง ต้นมะพร้าว
เอายูทูบมาอ้อยฟอง
เอาเป็นพญานาคโอ้
สาธุ
เอาจุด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 
ขอเพิ่งบุญบารมีเด้อบัดนี้มื้ออื่นมื้อแล้วก็ออกเจือดิ
จุดธูปก่อนบอกอ่ะพ่อจุดให้แก
ครับเลขสิออกเลยเด้อครับ
จุดธูปจุดเทียน
มะบูชาสังฆบูชา
อืม
อรหังบูเชมิ
สาธุ
พระสงฆ์พระวิสุทธิ
น้ำเปิดเขาแน่
โกดอาแม่
โอ้งามโพด
งามเนาะ
งามโพด
คุณยายงามเนาะ
ถวายถวาย
งามโพดเจ้าพญานาคเอ
ถวาย้
ย ถูก
เอ้ยมาผูดมาผายได้งวดมืออื่นมือฮื้อนี่ได้นี่
มือ
ครับเลขก็สิ
จ้ะมือ
น้ำ
ออก
เลย
แรงได้นี่
แล้วเด้อ
จ้ะ
ตัวนี้ก็บ่ได้เอาเทให้เพิ่นฉัน
อันนู้นจะเอาไว้นั่นแหละก่อนอ่ะ
เออมาอยากเด้อวันนี้น้ำแดงได้ลูก
ครับ
เจ้าลูกหลานมาแต่ทั้งใกล้ทั้งไกล
ครับอยากสิได้มาเอาโศกเอาลาภนำ
มาขอเพิ่งบุญบารมีนำ ผายได้บ่นี่
ครับ
เออเอาตั้งไว้เพิ่นกินแล้ว
อยาก ครับ อยากได้โชค
วันยามนั้น มื้อมื้อคืนที่แม่ฝนมันตกบ่ได้เอา
อ่ะอันนี้ดอกไม้ธูปเทียน
ธูปเทียนมา
แม่แม่แม่
อ๋อบ่ได้เอาธูปเทียนมาบอกเพิ่น
แม่ดอกไม้ธูปเทียนอ่ะ
ทุกเที่ยวสิมาบอกเพิ่นซุคืนบ่ครับ
จ้ะ
มาบอก
ตอนเย็นแกจุดธูปทุกเย็นเลยค่ะ
โอ้โหเพิ่นสิ
มาบอกกันนั่นตั้งว่าหันหุ่งผู้ใดมา
อันนี้จุด
ผู้ใดมาอุ้ยยายแล้วอันนั้นเจอนี่ เขาก็นอนลงน้ำทางเนาะผู้ใดมาเห็นเขากันนี่สิ
อืม
เขาก็เขาก็อยากเห็นเขาก็มาเบิ่ง
อืม ครับ
เขาบ่บอกเขาดอกว่ามีหยังมีหยังบ่บอกเขาดอกก็เฮาเฮ็ดดีเขาก็ได้ดี
เขาแนมเห็นเอง
ให้แม่อธิษฐานก่อน ยังไง
ลูกเต้าลูกหลานมาขอเพิ่งบุญบารมีนำเด้อ
สาธุ
เจ้าทรงโชคทรงเรียบตาพญานาคยายพญานาคก็อ้อยบานโชคบานเรียบจอตุลาตุล
อืม ให้เหลียวเห็นเด้อให้ส่องหูส่องเห็น ผู้ขาก็บ่ฮู้ก็ผู้ขาขอเพิ่งบุญบารมีนำ
สาธุ
คุณพ่อพญานาคเลยนี่
สาธุ คุณพ่อพญานาคบ่ครับ
จ้า
อืม
โอ้สาธุคุณพ่อ
คุณพ่อ
พ่อ
พญานาคเด้อ
พญานาค
พญานาค
ปู่พญานาค
เพิ่นอยู่ทางใกล้เลยเพิ่นอยาก
พญานาค
อืม
มาขอเพิ่งบุญบารมีนำ
ครับ
คือสามโตเพิ่นโผลูกโผหลานเด้อ
ขอสามตัว ครับ
ไอ้ อย่าให้อึดอย่าให้อยากอย่าให้ทุกข์อย่าให้จนเด้อ
แม่
ให้
สาม
สาธุ
ได้กินได้อยาก
ตัวก็มาในธูปอันนี้แหละ
เบิดบ้านเบิดเมืองเบิดแผ่นดินเป็นหยัง
สาธุ
ย่านแต่อันนี้มัน
มาสักลูกสิ
จนบ่
ครับ
ฉลาดเขาบ่จนได้
อันนี้เสียบอันนี้
มีไม่มี ครับ
เหยียบในดินน่ะล่ะ
ให้ลูกเต้าลูกหลาน เขาอยู่เย็นเป็นสุขเขาได้กินได้อยากบ่อึดบ่อยากไปหยังได้ทำบุญทำทานนำสาธุ
สาธุ
อยู่นะที่นี่จริง
ผู้ข้าให้อายุมันยืนเด้อ
มาสามตัวในธูปตัวนี้เลยจ้ะ
สาธุคุณยายขอให้อายุ
คุณพ่อพญานาคเอ้ย อุ้ยบ่ได้เฮ็ดแต่หมากนะ
ที่พญานาคขึ้นในต้นมะพร้าวนี่นานยังคุณยาย นานนานหรือยังครับเนี่ย นานแล้วบอก
นี่บ่
ครับผม
ครับ
บ่มันเป็นใหม่ๆบ่
เห็น
เพิ่งเป็น
ทันพอปีซ้
บพอปี
อ๋อบ่ทันฮอดปี
ำบ่
จักเดือนแล้วค่ะคุณยาย
เพิ่งเป็น
แต่จักเดือนก็บ่คำนวณนะมันก็บ่ได้อันนี้นะก็ว่าเพิ่นเป็นจั่งซี้
โอ้
ใคร
ค่อย
ยายเห็นก่อนบ่
ค่อยจะเป็นบุญโยภาษาเนี่ย
ก็เห็น
แต่ก่อนเห็นจังไง
อ๋อก่อนเข้าพรรษา
จ้ะ
ก่อนเข้าพรรษาอ๋อ
เห็นก่อนเข้าพรรษา
อืม
เอาใบตอง
บ่
บอกเขาเนาะแล้วแต่เขาสิมีบุญว่ามี
ไม่เคย จ้ะ ไม่เคยมีใครเข้ามาทำอะไรเลย
ตาทิพย์หูทิพย์ตั่วแล้วแต่สิเบิ่งก็รู้อยู่ตั่ว
อาอาแม่นี่
อยู่นำทางเนาะ
แต่ยายแล้วถือสูงงวดเลยได้ถือเจ็ดงวด
แต่ยายทุกทุกงวดแล้วบ่
จ้ะแกถูกทุกงวด
มาเลยได้ ถูกเจ็ดงวดซ้อนแล้ว
ถูกอยู่
หัก
ถูกอยู่ก็ว่าโอ้ยจั่งแม่นบ่มีเงินมีทองเด้อ หัวหน้าสิซื้อหวยก็น่าอธิษฐานเอาเถอะผู้ข้าดอกว่า
อืม
เพิ่นก็คือจั่งเพิ่นให้
ให้เลย
อาแม่วางวาง
หากบ่ได้ซื้อ
อืม
แม่วางกลวยก่อน
หลาย
อืมเทื่อละห้าบาทสิบบาท
อืม
เออ
ตามภาษา
คุณพระคุณเจ้าบ่ได้ซื้อหลายตัวละสิบบาทบางมื้อนั้นเอาหันติซื้อสองห่อยี่สิบบาทก็
อืม
ดีใจอะไร
ตัวละสิบบาท
รอดตัวไป อ่ะมา
อืม
มากสอง
มาสองคำยาสองกอกอีนางเอ้ย
จะเอายายาหนูหนูทำไม่เป็นยา
ไอ้เพิ่นแม่นำใด
ครับสาธุ
ขอโชคขอ
บ่เบอ
สาธุ
ลาภวันนี้ก็ให้ได้โชคได้
บ่บาโอ้ย อายุได้แปดสิบกว่ามันก็สิจั่งซี้ก็ยัง
แปดสิบสี่เนาะยาย
ครับ แปดสิบ
แปดสิบสาม
ก็แปดสิบสาม
สิเข้าสิเข้าแปดสิบสี่แล้ว
อ่า
แปดสิบสามแปดสิบสี่สิเข้านี่แหละเข้ามา
สามแปด สีขาวงวด
อีก
นี่แหละ หวังพึ่งบุญบารมีนำเพิ่น
อืม
สา
เนาะยายเนาะ
เพิ่นก็อยากได้ตัว
ธุสิบหก
เออ
มาพึ่งบุญบารมีนำ
ดอกนี้ก็ลูกหลานขอเคารพบูชาขอเบิกโชคเบิกทรัพย์
กับพระพญานาค
เบิกโชคเบิกลาภกับ
อืม
ลูกเต้าก็มาบ่ทันมาจากกรุงเทพ
อืม
มาเห็น
ครับยาย
ลูกตับ
พูดได้อีลูกสาว
อ๋อ
เพิ่นก็มาค้ำมาคูนให้ได้แม่
อะหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตัง
มันก็พา มันก็พาเอาแม่นำสมัยนั้น ก็จั่งได้ ปฏิบัติ
จั่งได้ปฏิบัติเอา
วาคาโตภควตาธัมโมธัมมัง
อืม
ยามแลงมาก็ยายก็มาไหว้พระ
ครับ มาไหว้ซุมื้อบ่ยาย
บ่เด้อมาไหว้วัง
ปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ
นี่วังอันนี้วังหนึ่งก็ บ่ได้ไหว้แต่มื้อคืนมาไหว้อื้อ
บ่ อืม
ยายว่าจังไดก็ค่ะเมื่อกี้นี่
ขอ
ฮะ
ยายว่าจังไดก็ค่ะเมื่อกี้นี่
โชคขอลาภ
ไผสิว่ายายจั่งใดก็
องค์
อิหยังก่อนนะ
ผีบ้า
พญานาค
ผู้ใดสิว่ายายจังไดก็เมื่อกี้น่ะ
<laughs> ผู้ใดสิว่ายายผีบ้าก็ช่างว่าซั่นดอก
เออ
อ๋อผู้ใดสิว่ายายผีบ้าก็สร้างเถาะเนาะ
ป้ามาป้า
ยาอยู่หลังบ้าน
อืม
จ้ะ มามา
เฮ็ดหยัง
ยายก็ทำดีตั่ว
อืม
ยายบ่ได้อันนี้ดอก
เฮ็ดอีหลีนี่ดาก
อืม
มันบ่ได้หนักเดะ
ล้นดิ
ครับ
ทำถูกแล้วแม่
เราทำดีได้ดีตั่วเราทำชั่วได้ชั่วบ่ได้หนักเดะของเพิ่นเรา
ครับ
นักข่าวมา
ทำดี
อืม
ถ่ายทำ ยูทูบ นะป้า
มาแล้วสามโตเดี๋ยวสิให้ยายบอกอีก
เกี่ยวหมากเกี่ยวพลูได้บัดนี้ลูกเต้าลูกหลานทางอื่นเพิ่นมาเพิ่นอยากขอพึ่งบุญบารมี แต่ก่อนเพิ่นบ่รู้เรื่อง
บ่
เพิ่นอันนี้ ยายนี่เพิ่นถือสองสามงวดละเด้
โอ้ถูกสองสามงวดแล้ว
ถือแต่มันออกบ้านเลขที่เล่าแน่แล้วก็มา
บ้านเลขที่หยังเนาะของคุณยาย
หนึ่งเก่าแม่นบ่ยาย
จ้าโน่นเนี่ยบ้านเลขที่ตอน
อืมอันนี้คือสิบเก้าเก้า
แต่ว่า
ที่ออก
หนึ่ง
ใหม่ๆนะแต่เพิ่นอัน
ตอนที่ออกเก้าหนึ่งเก้าน่ะ
อืมแต่ออกใหม่ๆ
เอ่อ
จ้ะ
เอาไว้ใหม่แล้วก็ได้นำเพิ่น
ออก
แต่เพิ่น เพิ่นให้ซื้อเอง
งวดบางหันเพิ่นก็ได้เทิงบนเทิงล่างบ่แม่นบ่
เพิ่นก็ให้ซื้อ
แกเริ่มแกเริ่มรู้ตั้งแต่เลขที่ออกเก้าหนึ่งเก้านั่นแหละจากงวดนั้น
อืม
ตอนนี้ยาย
รู้ไป
กันว่าบ่แม่นก็ให้เห็นตัวนี้คักๆสิซื้ออยู่ได้นี่บอกเพิ่นนะ
สิซื้อสิซื้ออยู่ใดนี่
อืม
สิซื้อตัวใดก่อยาย
สี่ศูนย์สี่สี่ศูนย์หนึ่งสี่สี่หนึ่งสองตัวนี่ว่า
ศูนย์สี่สี่ศูนย์หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
เออ
เนี่ยตัวนี้ศูนย์สองบ่เอาบ่นี่
อืม
เออศูนย์สองก็จะเอาตัวนี้เพิ่นให้เห็นอีกอ่ะ
ศูนย์สองหก
นี่ดิ
เออศูนย์สองหกวะ
ไอ้หกอยู่ไสบ่ทันออกบ่ทัน
นะข้างล่างยังไม่หมด
ยังไม่หมดเลย
ยังบ่หมดจ้ะ
สาธุด้วยนะครับ ตามด้วยตัวเลขสี่หนึ่งหนึ่งสี่ครับ
เป็นอย่างแต่ว่า
เลขทูบศูนย์สองหกค่ะคุณครู
อ๋อศูนย์สองหก
อ๋อเลขถูกศูนย์สองหก
ค่ะเลขทูบศูนย์
งามอยู่
ออกมาแล้วศูนย์สองหกก็สวย
งามอยู่บ่ยาย
มันเลขหก
มาหมดเลยเนาะ
ขอปากกาหน่อยไปเอาปากกามาเขียน
อ๋อเลขหก
นั่นเด้เลขหก
ศูนย์สองหก
มีปากกาไหมเอา
พ่อ
ตาข่อย
อะไรก็
ซื้อตัวใดคะยาย
หนึ่งสี่กับศูนย์สี่นั่นน่ะ
ยายตัวใด
หนึ่งสี่กับศูนย์สี่
สี่กลับไปกลับมา
ฮะอีหยังก่อยาย ผม
หนึ่งสี่สี่หนึ่งศูนย์สี่สี่ศูนย์กลับไปกลับมาอย่าลืม
อย่าลืม
อ๋อ อย่าลืมครับยายครับ ขอบคุณยายหลาย
ศูนย์สี่สี่ศูนย์หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
มันออกมือวันพระเด้วันพระนำจำเด้
เออ
ค่ะนั่นแหละมีศูนย์ป้า
อืม ลูกยายกับอันนั้น
ครับ
เป็นลูกน้องลูกศิษย์เพิ่นเพิ่นจะสิให้พูดตัว
ครับเพิ่นสิให้โชคให้ลาภให้
ไอเห็นหกสับ
เลขแม่ให้แน่ๆนะ
แน่ๆได้นี่เลขตัวนี้ยายบอก
แน่ๆนะ
ครับเอาให้แน่ๆ
แม่น
ยาย
เลยเนาะยายเนาะ
เลยแม่นแม่นเลยสาธุ
ยายอ่านมองเห็นหมดนี่
อืม
อ๋อเห็นอยู่ตัว
มองเห็นอยู่ตัวยายว่ะ
ยยายอ่านเลย
เพิ่นเขียนตัวใหญ่ดี
อายะ
นี่ตัวบักยางใหญ่เลยเอาเดี๋ยว
มีตัวใดแน่ยาย
ให้แคปหน้าจอมันก่อน
ตัวใดแน่แม่
มีตัวใดแน่ค่ะยาย
ตัวใดแน่แม่ว่าเบิ้งเลขอีหยังแน่
เอาลองอ่านเบิ่งอ่ะ
แม่แม่แม่มากหลายอ่ะ
อ่าน
นี่นี่
เออ
อย่าลืมแต่หนึ่งสี่สี่หนึ่งกับสองสี่ศูนย์ศูนย์สี่อย่าอย่า
พุ่น
แล้วแล้วอันนี้แหละ
ลืมเลย
ครับอย่าลืม
เลขหยังนี่นี่
นี่ตัวนี้ก็
เลขหยัง
เลขอันนี้เพิ่นละนี่
โอ้เลขทูบเลขทูบ
เลขทูบ
เออเลขก็
อ่ะบอกเพื่อน
เลขทูบ
ศูนย์สองหก
นำเลขหยัง
ยายยายแล้วว่ายายยายอย่าลืม
ศูนย์ เออหกสองศูนย์เด้อนี่
หกสองศูนย์
หกสองศูนย์ อ๋อ
อ้าว
อย่าไอ้เขา
ศูนย์
ศูนย์
จะนับ
หกสอง
สองหก
นับ
ศูนย์จะได้
ครับ
ศูนย์สองหก
ข้างล่างขึ้น
นายยายแกนับขึ้น
นับข้างล่างขึ้นจ้ะ
อืม
แกจะนับข้างล่างขึ้น
อืม
เออสองนี่ก็หกสองศูนย์
หกสอง
อืม
ยายขึ้น
รถคนละคันบอกที่จังไม่รถ
ครับ
จ้าจ้ะ
สอง
ยายอย่าอย่าให้ลืมคือเลขตัวนี้เนาะยายเนาะ
อยู่คนละที่
อืมอย่าลืม
อย่าลืมตัวใดเนาะยาย
เขาจะเอามารถนี่
คุณ
บอกคนอีกแน่ยาย
หนูหนูมามาใส่หนู
บอกบอกเอฟ ซี ผมแน่ยายอย่าลืมตัวใด
อย่าลืมตัวนะ
อย่าลืมแต่ตัวนี้นะนี่มักอยู่
ครับ มักอยู่ตัวไต่ๆนี่สิบสี่กับศูนย์สี่นี่
อืม
อืม
โอ้ยขอบคุณยายหลายขอบคุณหลายเด้อส
ศูนย์สี่
สาธุ
าธุ
ศูนย์
สาธ
ส
คุณค่าเท่ากัน
ุ
า